เอ้า ตั้งพวกไว้ ตั้งพวก หนึ่ง สอง สาม
โอ้ คนหลายๆ จังซี่คือเนาะ
เอา
นี่ครับ งานหมู่บ้านเพิ่นบ่มีน้ำใช้นะครับ มาติดปั๊มให้เพิ่นใหม่ ฮะ ลงไลน์กลุ่มอีก
เห็นมันก็บ่มาดอก
เดี๋ยวอัดวิดีโอให้อยู่
เล็ก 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 เล็ก
เก็บแอวครับพี่น้อง ยกหม้อแปลงใหญ่
โอ้ย โอ้ วันนี้พักเบรกก่อนเด้อ
พักเบรก สูงริ้ว
ทำไมมันทำไปหาไปพวกมันมา
เอาก่อน เอาก่อน ดึงขึ้นใหม่
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
เราใช้ข่วงมา
เล็กน้อยมากกว่า
เนี่ยเหล็กที่ผมเอาไปให้น่ะ เหล็กตัวแป๊บเบิ่งเห็นไหม
เอาเกี่ยวตำน้ำมันเลย
ครับ
มันเล่นอีกแค่
เอาเหล็กไปเลย โอ้ย เหล็ก เหล็ก บนมาเลย ตั้งติ๊กหนึ่งนะ
ยกปุ๊บกดลงเลย กดลงดินเลย
เริ่มมีประสบการณ์แล้วเด้อ เดี๋ยวนี้ โอ้ ไปนำเด้อแบบนี้ เป็นแล้ว โอ้ย อย่าเป่าเฮ็ด
ว่าให้ผู้ใหญ่เงยหน้าเนี่ย แล้วมาแต่ผู้ซอย
เป็นแล้วเว้ยวันนี้
น้ำค้าง
น้ำค้างท่อครับ
เจ้าจับกล้องข่อยให้นะบาดนี้
จับกล้องมาครับ ได้ ได้
อันนี้เท่านึง
ไปตามนี้
มื้อนี้สิเฮ็ดหยังก็ว่าโลดเด้อ เดี๋ยวไปลบภาพออกก่อน โอ้ ลืมแว่นตาอยู่
พักเบรก
พักเบรกก่อน พักเบรกก่อน
เหลือจักท่อนล่ะ ห้าท่อน
ครับ
หนักน้ำเนาะ
เดี๋ยวก็ดีขึ้นแล้วล่ะ
โอ้ย ก่อนแป๊บเดียวจะหนักขนาดเลย
ครับ ส่งงานกำลังปั๊มก่อน เอาปั๊มก่อน พ่อผู้ใหญ่ว่านี่ เอาปั๊มก่อน เบิ่งน้ำ นี่ โอ้ สะใจเด้เนาะ คันปล่อยเข้าบ้านเนาะ แฮงหลายมันสิบ่นี่ เอา พ่อใหญ่ถ่ายยัง เอา
ครับ เป็นร่องน้ำครับ น้ำแห้งแล้วก็ครับผม สร้างมัน
เก็บรถ ขึ้นแทงเอา อันนี้บ่อบาดาล บ่อโยก บ่อเก่าเพิ่นนี่ อันนี้ปิดไว้ บ่ได้ใส่บ่อโบราณ อันนี้มาใส่เจาะใหม่
บ่อหนึ่งเจาะใหม่ มันเจาะ
หลายบ่อแท้ นี่ อันนี้อีกบ่อหนึ่งปิดไว้อยู่นี่
มันเจาะผ่านหินบ่ได้เลย เลยเจาะใหม่
เบิดงบหลายนะ งบหมู่บ้านหลายแสนหลายล้าน
หลายล้านแล้วอยู่นี่
ล้าน 5 ล้านแล้วนี่ <laughs> นี่ครับ เบิ่งบอก โอ้ ขึ้นนี่ประมาณ 10 กว่าเมตรครับนี่ ตึกสามชั้นได้อยู่ สูงอยู่นะครับ ปั๊ม 5 แรงนะครับ ปั๊ม 5 แรงนะครับ TYPP นะครับผม เดี๋ยวพอไปเก็บงบในหมู่บ้าน เดี๋ยวส่งงานก็ติดแผงอีกนะครับ ใส่แผงอีกก็ประมาณ 12 ถึง 18 แผ่นนะครับ เพราะว่าตัวนี้มัน 5 แรงเนาะ ใส่งานหนักเลย เอาครับผม